พิมพ์ขอไข่ผิดเป็นชอช้าง จากคำว่าขอบคุณก็เลยกลายเป็นคำว่าชอบคุณ แต่ก็ช่างมันคนที่เขาอ่านก็คงรู้สึกดีใจเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พีชาจาก marumura และวา japan นะคะ ช่วงนี้เนี่ยพีชาส่องทวิตเตอร์ญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าจำนวนคนญี่ปุ่นที่เรียนภาษาไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วคนญี่ปุ่นที่เรียนภาษาไทยเนี่ยเขาก็ชอบมาอัปเดตทวิตความคืบหน้าในการเรียนภาษาของเขานะคะ อย่างเช่น เรียนภาษาไทยมาแล้วกี่วัน วันนี้เรียนอะไร วันนี้คัดศัพท์อะไรนะคะคำไหนจำไม่ได้เนี่ยก็คัดมันวนไปนะคะ เห็นแล้วเนี่ยก็อยากจะเดินไปตบบาตรนะคะ มันช่างเหมือนตอนที่เราเรียนภาษาญี่ปุ่นซะเหลือเกินค่ะ คนญี่ปุ่นที่เรียนภาษาไทยนะคะ ก็มีตั้งแต่ beginner เก่งขึ้นมา1 step ไปจนถึงขั้น advanced เก่งขนาดนี้เลยทีเดียวนะคะ และบางคนเนี่ยก็มาเป็นบันทึกการเรียนภาษาไทยรายวันเลยนะคะ มีตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 500 แล้วนะคะ ส่องไปส่องมานะคะ ก็รู้สึกเอ็นดูคนญี่ปุ่นนะคะ เป็นเรื่องวุ่นๆของคนญี่ปุ่นกับการเรียนภาษาไทยที่อ่านแล้วก็อมยิ้มดีนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเผื่อจะ made my day เพื่อนๆไปด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องวุ่นๆของภาษาไทยเรื่องแรกนะคะ สุดยอดความยากพยัญชนะไทยยกให้คอระฆัง ยอหญิง นอเนน ชอกระเชอ อันนี้เพื่อนสนิทคนญี่ปุ่นของพี่ชาวงมาให้นะคะนางเล่าว่าคัดยังไงก็จำไม่ได้สักทีนะคะ คัดมันวนไปค่ะ อีกคนนึงนะคะ ไปเจอมาในทวิตเตอร์เขาเขียนว่าสำหรับผมสุดยอดความยากยกให้ กระเชอ เนน หญิง ผู้เฒ่า ยาก เรื่องที่2นะคะ ปัญหาเรื่องภาษาไทยมีเสียงสูงต่ำค่ะ ภาษาญี่ปุ่นคำนี้นะคะใกล้ ภาษาไทยเนี่ยแปลว่าใกล้นะคะ ส่วนคำนี้นะคะโทย ภาษาไทยออกเสียงว่าไกลนะคะสองคำนี้เนี่ยเป็นคำปราบเซียนค่ะ คนญี่ปุ่นฟังไม่ออกแยกยากมากๆนะคะ แล้วก็มีคนญี่ปุ่นคนนี้นะคะ เขามาเล่าว่าเขาไปเที่ยวที่ที่หนึ่งนะคะ ดันไปถามคนไทยว่าจะไปที่ที่หนึ่งเนี่ยที่นั้นเนี่ยไกลไหม แล้วคนไทยเนี่ยตอบกลับมาว่ากุไลเขาก็เลยบอกว่าโอเค เข้าใจแล้ว หูของดิฉันเนี่ยมันบอกว่าใกล้ เขาก็เลยตัดสินใจเชื่อหูตัวเองนะคะ ไปตามที่คนไทยบอกเลยค่ะ ปรากฏว่าไกลมาก เศร้าสุดๆค่ะ เรื่องที่3นะคะ เจอคนไทยรัวภาษาอีสานใส่ คนญี่ปุ่นคนนี้เนี่ยเขาก็มาเล่าในทวิตนะคะว่าเขาเริ่มเรียนภาษาไทย เริ่มจะพูดและเริ่มจะเข้าใจภาษาไทยได้นิดหน่อย พอคนไทยเห็นว่าเฮ้ยเขาพูดภาษาไทยได้นี่ คนไทยทำหน้าดีใจแล้วก็รัวภาษาอีสานใส่นะคะ แต่พอเห็นคนญี่ปุ่นทำหน้างง คนไทยก็ถามแล้วค่ะว่าเข้าใจไหม พอบอกไม่เข้าใจ คนไทยก็เลยสอนภาษาอีสานให้รัวๆค่ะ จริงๆเนี่ยมันก็เหมือนกับตอนที่พิชาเรียนภาษาญี่ปุ่นช่วงแรกๆเลยนะคะ ช่วงนั้นพูดก็ไม่ค่อยได้นะคะ ก็พูดไปแบบอาริกาโต คนญี่ปุ่นก็มโนไปแล้วค่ะว่าเราอะเก่ง ก็รัวภาษาญี่ปุ่นกลับมาจนฉันต้องแบบว่า เธอ ฉันก็พูดได้แค่อาริกาโตนี่แหละ เรื่องที่4นะคะ เป็นเรื่องของคนญี่ปุ่นคนหนึ่งเขาก็มาเล่าว่าดูซีรีส์วายเพื่อฝึกภาษาไทย พยายามจำศัพท์ไปใช้ ในซีรีส์เนี่ยเขาก็เรียกตัวเองว่ากู เรียกอีกฝ่ายว่ามึงอยู่บ่อยๆ คนญี่ปุ่นก็เลยจำได้แม่นเลยนะคะ กูกูมึงมึง แต่หนังสือเรียนเนี่ยบอกว่าต้องระวัง ไม่ใช่ว่าใช้กับใครก็ได้ ถ้าไปพูดมึงใส่คนไทยเนี่ยบางทีอาจจะโดนต่อยกลับมาได้ เง้ออุตส่าห์ได้ศัพท์คำนี้แล้วเชียว แต่ไม่มีโอกาสได้ใช้ เรื่องที่5นะคะ คนญี่ปุ่นเขาบอกว่าเขาชอบไม้ยมกมากค่ะ ไม้ยมกไทยนี่มันสะดวกดี อยากจะใส่ไม้ยมกในภาษาญี่ปุ่นด้วย อย่างเช่นภาษาญี่ปุ่นว่ามโตะที่แปลว่าอีก ก็ใส่ไม้ยมกเข้าไปนะคะ กลายเป็นโมโตโมโต หรือคำว่าอิบไปที่แปลว่าเยอะนะคะ ใส่ไม้ยมกเข้าไปก็เป็นอิบไปอิบไป อารมณ์แบบอยากจะได้เยอะๆอะไรแบบนี้นะคะ เรื่องที่6นะคะ ปัญหาราคาไทยกับคนญี่ปุ่นไม่เท่ากัน คนญี่ปุ่นเขาก็มาเล่าว่าอย่างร้านนี้เนี่ยถ้าอ่านเมนูภาษาไทยไม่ได้ แล้วไปขอเมนูภาษาอังกฤษแพงกว่า5เท่านะบอกเลย ถ้าอ่านออกก็จะได้ราคาเท่ากับคนไทย ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าสถานที่ท่องเที่ยวยังพอเข้าใจนะคะ แต่ขายข้าวขายอาหารเนี่ยไม่น่าไปคิดต่างชาติอีกราคาเลย แอบรู้สึกว่าดูเอาเปรียบไปไหมอะ เรื่องที่7นะคะ พอรู้ตัวอีกทีก็เขียนพยัญชนะไทยผิดอีกแล้ว พยัญชนะที่ชอบเขียนสลับกันก็คือลอลิงกับจอจาน คอควายกับดอเด็ก ขอไข่กับชอช้าง นอหนูกับมอม้า งองูกับนอหนู ภาษาไทยนี่มันยากจริงๆค่ะ เรื่องที่8นะคะ ภาษาไทยประโยคนี้ ไม้ใหม่ไหมไหม ตอบว่า ไม่ ไม้ใหม่ไม่ไหม ไม่ก็ตอบว่า ไม้ไม่ใหม่ไม่ ซึ่งภาษาญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีโทนเสียงสูงต่ำแบบภาษาไทยนะคะ ที่พูดมาเนี่ยในภาษาญี่ปุ่นเขียนเหมือนกันเลยก็คือ ไม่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  ไม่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  แล้วก็ไม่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  คนญี่ปุ่นก็คือช็อกกันไปจ้า เรื่องที่9นะคะ เรื่องนี้เนี่ยมาจากคนญี่ปุ่นที่เรียนภาษาไทยจนเริ่มพิมพ์ภาษาไทยได้แล้วค่ะ ปัญหาก็คือเวลาพิมพ์ภาษาไทยในไลน์เนี่ยชอบพิมพ์ขอไข่ผิดเป็นชอช้างค่ะ จากคำว่าขอบคุณก็เลยกลายเป็นคำว่าชอบคุณ แต่ก็ช่างมันคนที่เขาอ่านก็คงรู้สึกดีใจเนาะ เรื่องที่10นะคะ คนญี่ปุ่นบางคนเนี่ยเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาเรียนภาษาไทย จำไม่ได้ก็คัดมันเข้าไป คัดวนไป คัดวนไป รู้ตัวอีกที สมุดก็เป็นแบบนี้แล้ว ขอตบมือให้ความพยายามเลยจ้า แต่สำหรับบางคนแม้ว่าจะพยายามแล้วแต่ก็สอบตกค่ะ ที่เห็นเนี่ยเป็นคะแนนที่ไปสอบวัดระดับความรู้ภาษาไทยนะคะ สอบไม่ผ่าน แต่ยังไงก็ขอให้พยายามเข้านะคะ จะเป็นกำลังใจให้จ้า เรื่องต่อไปนะคะสำหรับคนญี่ปุ่นบางคนเนี่ยก็เรียนภาษาไทย ฝึกเขียนภาษาไทยมาเพื่อไบรท์วินค่ะ อยากจะมาพูดกับไบรท์วินว่ารักนะสุดหล่ออารมณ์แบบว่าสายติ่งนะคะพี่ชาลองไปสืบๆมาเขาบอกว่ารักนะสุดหล่อเนี่ยเป็นคำที่ไบรท์หรือวินนี่แหละค่ะเขียนในงานแฟนมีตทำให้เหล่าแฟนคลับเนี่ยต่างก็ตั้งหน้าตั้งตาเขียนภาษาไทย2คำนี้ให้ได้ แล้วใครเขียนได้แล้วเนี่ยก็จะมาทวิตอวดกันนะคะว่าเขียนได้แล้ว คนญี่ปุ่นบางคนเนี่ยเขาก็รู้สึกนะคะว่าภาษาไทยเนี่ยน่ารักจัง บางคนเนี่ยแค่ซื้อบัตร MRT แล้วเจอภาษาไทย ก็ดีใจจนต้องทวิตเล่าเลยนะคะว่าภาษาไทยน่ารักจัง และสำหรับคนญี่ปุ่นบางคนนะคะ การจำพยัญชนะไทยมันก็เป็นเรื่องยาก ถ้าจำไม่ได้เนี่ยก็คิดเป็นภาพมันซะเลยค่ะ คนนี้เขาบอกว่าเขาเห็นพยัญชนะไทย ทอทงรอเรือจอจาน เห็นแล้วก็จินตนาการได้ว่าเป็นแบบนี้นะคะ อย่างทอทงรอเรือเนี่ยเหมือนทรงผมค่ะ ทรงผมทรงรีเจนต์นะคะ เหมือนไหมคะเพื่อนๆ ส่วนจอจานเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นเป็นหูคนค่ะ แม่ช่างจินตนาการเหลือเกินนะคะ ส่วนพี่คนนี้นะคะเขาก็บอกว่าคนไทยเอาเลขอาราบิกเลข6ไปใส่ในเลข2ที่เป็นเลขไทย สำหรับคนญี่ปุ่นบางคนที่เรียนภาษาไทยจนเขียนภาษาไทยได้แล้วเนี่ยก็ยังต้องมาสับสนกับความหมายแฝงอีกนะคะ เรื่องนี้เนี่ยคนญี่ปุ่นเขาเล่ามาว่า คนไทยสอนว่าเกลียดแปลว่าชอบ เขาก็เลยงงค่ะ มาทวิตถามว่าแล้วเราจะแยกได้ยังไงว่า ตอนไหนเกลียดแปลว่าเกลียด และตอนไหนเกลียดแปลว่าชอบ ซึ่งก็มีคนไทยมาอธิบายเพิ่มนะคะว่าก็ต้องใช้เซนส์เอานะพี่ บางคนก็บอกว่าก็เกลียดอะมันมีทั้งเกลียดจริงๆ และเกลียดดอเด็กเยอะๆ แบบว่าอมยิ้มถูกใจในความตลกน่ะ ก็ไม่รู้นะคะว่าคนญี่ปุ่นจะเข้าใจไหม แต่ว่าขอแฮชแท็กภาษาไทยมันยากจริงๆค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ หลังจากที่เรียนภาษาไทยในห้องเรียนแล้วเนี่ย ก็ได้เวลาออกไปทดสอบวิชาที่เรียนมานอกบ้านดู ไปเดินฝึกซ้อมอ่านภาษาไทยตามที่ต่างๆ แล้วก็พบว่า อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออก ทำไมมันไม่เหมือนที่เราเรียนมาล่ะ นี่มันพยัญชนะไทยตัวใหม่หรือเปล่า พอคนญี่ปุ่นลองไปค้นคว้าดูก็พบว่า เฮ้ย ทำไมมันเขียนได้หลายแบบ คนไทยจำได้ยังไงเนี่ย สรุปว่าปัญหาของคนญี่ปุ่นนะคะ ก็คืออ่านภาษาไทยแบบไม่มีหัวไม่ได้ค่ะ อ่านไม่ออก มันไม่เหมือนกับที่เขาเรียนมานะคะ ถึงกับมีคนญี่ปุ่นเอารูปนี้มาทวิตบอกว่า แถวซ้ายและแถวขวา มันคือคำเดียวกัน แต่เป็นฟอนต์มีหัวและฟอนต์ไม่มีหัว เหล่าคนญี่ปุ่นที่ผ่านมาเห็นก็ตกใจนะคะ เฮ้ย ถามจริง นี่มันตัวเดียวกันจริงดิ ไม่เห็นเหมือนกันสักนิด ถ้าพยัญชนะไทยมี 44 ตัว แล้วพวกเราเรียนมาแบบมีหัว แสดงว่าเราต้องจำอีกชุดที่เป็นชุดที่ไม่มีหัว เท่ากับว่าเราต้องจำพยัญชนะไทย 88 ตัวเลยหรือเนี่ย เป็นลมค่ะ จากนั้นก็มีคนเอาชาร์ตนี้มาให้ดูนะคะว่าหัวมันหายไปไหน ความยากนี้แหละค่ะทำให้โรงเรียนที่สอนภาษาไทยถึงกับเปิดคลาสสอนภาษาไทยวิชาฟอนต์ไม่มีหัว คนญี่ปุ่นเรียกว่า font design นะคะ แยกออกมาจากคอร์สปกติกันเลยทีเดียว โรงเรียนบอกว่าคอร์สนี้เนี่ยจะทำให้ผู้เรียนสามารถใช้ชีวิตในไทยได้ง่ายขึ้น เพราะว่าที่ไหนๆเนี่ยก็ใช้แต่ฟอนต์ไม่มีหัว และนี่ก็คือผลงานของนักเรียนที่ไปเรียน เท่าที่ดูเนี่ยเขามี step นะคะ มีขั้นตอนการ evolve ตั้งแต่มีหัวไปจนถึงหัวหายกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยภาษาไทยไม่ง่ายเลยนะคะ แล้วสำหรับเพื่อนๆคนไทยที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่เนี่ยก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นที่ยากฝ่ายเดียวนะคะ คนญี่ปุ่นที่เขาเรียนภาษาไทยเนี่ยเขาก็ปวดหัวงุนงงไม่แพ้กันนะคะ ซึ่งเราคนไทยเนี่ยอาจจะไม่เคยสังเกตเห็นความซับซ้อนงุนงงของภาษาไทย เพราะว่าเราใช้มันอยู่ทุกวัน บางทีก็เกิดศัพท์ใหม่ๆแปลกๆขึ้นมากมาย จนต่างชาติงงหนักกว่าเดิม อย่างไรก็ตามนะคะ น่าดีใจจริงๆที่คนญี่ปุ่นเนี่ยหันมาสนใจมาเรียนภาษาไทยกันเพิ่มมากขึ้นขนาดนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยอยากจะเรียนภาษาไทยเพื่อที่จะได้เอาไปใช้ทำงานนะคะ เอาไปใช้คุยกับคนไทย เอาไปคอมเมนต์ศิลปินที่ชอบ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องยกเครดิตให้กับละครไทยที่ดังไกลไปถึงญี่ปุ่นนะคะ เพราะได้ข่าวว่าคลาสเรียนภาษาไทยในญี่ปุ่นเนี่ยยอดคนสมัครพุ่งมากๆเลยค่ะ เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวไว้หาโอกาสเล่าในคลิปถัดไปนะคะ และหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะพี่ชาอ่านตลอด แล้วสำหรับวันนี้พี่ชาก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะลาไปก่อน สวัสดีค่ะ